12 นาฬิกา รัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อยืนยันผ่านเฟซบุ๊กกรณีสหรัฐอเมริกากักข้าวไทยไม่ให้เข้าประเทศว่าไม่เป็นความจริง โดยได้สอบถามทูตพาณิชย์ที่ชิคาโกและ LA แล้ว เชื่อเป็นเพียงข่าวลือสร้างความเสียหายให้ไทย 13 นาฬิกา ประธานวิปฝ่ายค้านจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์บอกพรรคประชาธิปัตย์เตรียมยื่นถอดถอนรัฐมนตรีทั้งคณะต่อประธานสภาในเดือนกรกฎาคมนี้ กรณีใช้อำนาจมิชอบโครงการบริหารจัดการน้ำ 350,000 ล้านบาท 13:50 น.องค์การนาซ่าของสหรัฐปล่อยดาวเทียมไอริสขึ้นสู่วงโคจร โดยใช้เครื่องบินในการปล่อยจรวดเพื่อส่งดาวเทียมขนาด 2 เมตร 10 เซนติเมตรและหนัก 180 กิโลกรัมขึ้นสู่อวกาศ ดาวเทียมดวงนี้จะทำหน้าที่สำรวจดวงอาทิตย์และทำนายสภาพอากาศในอวกาศที่จะส่งผลรบกวนต่อระบบการสื่อสารบนโลก 14 นาฬิกากอรมนภาค 4 ส่วนหน้ายืนยันช่วงเดือนรอมฎอนเจ้าหน้าที่จะสนธิกำลังวางมาตรการในการเฝ้าระวังป้องกันการก่อเหตุของกลุ่มคนร้ายโดยเฉพาะในพื้นที่จุดเสี่ยงในพื้นที่สีแดงที่เคยก่อเหตุขึ้นบ่อยครั้ง 14 นาฬิกาสายการบินซามัวแอร์เริ่มให้บริการเที่ยวบินระหว่างประเทศที่จัดที่นั่งไซส์พิเศษ XL สำหรับคนอ้วนเป็นแห่งแรกของโลกโดยที่นั่งขยายขึ้น 12-14 นิ้วเพื่อรองรับผู้โดยสารที่มีน้ำหนักตัวมากกว่า 130 กิโลกรัมก่อนหน้านี้สายการบินนี้เริ่มคิดค่าโดยสารจากน้ำหนักตัวของผู้โดยสารเป็นแห่งแรกของโลกด้วย